มากันแล้วลูกจ้าชุดโซวาที่ดูอยากได้นี่แกล่ะ แอร์เย็นนะเพลงคันนี้
ใจเย็น
ทำไมแอร์เย็นครับพี่
เอาแผงแอลไว้ข้างหน้าครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
โอ้ย
ระบายดี
เย็นแย่เลยเนาะ
ไอ้นั้นที่เห็นนั่น
อากาศเมืองไทยมันร้อน
ที่เห็นนี่นี่คืออะไรพี่นี่คืออะไร
นี่ไอ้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 ท่อพญานาคไว้ปั่นน้ำ
ท่อพญานาคไว้ปั่นน้ำ
ใช่
อย่างนี้เวลาฉีดน้ำเนี่ยฝนเขาเรียกอะไรพระเจ้าน้ำฝนมันแรงเลย
แรง นะน้ำแรงเลย
อ๋อ
น้ำ
แสดงว่าที่ขับตามและน้ำนี่ก็คือน้ำคันนี้แหละ
ใช่ครับนั่นแหละ
น้ำเปล่าหรือน้ำมันเครื่อง
ไอ้แต่มึงจะแขวนรถกูอีกแล้วไอ้เหี้ย แขวนรถกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยคิดไปเองเปล่า
เออมึงไม่คิดเองหรอก
เอ้ยเดี๋ยว
อันนี้สุดยอดครับ
เป็นนวัตกรรม บี ยี่สิบ ไม่มีเทค
มีเทค
อันนี้บูทมันอยู่เท่าไหร่วะพี่
บูทอยู่สองบาร์กว่า
ฮะ
สองบาร์กว่า
บูทสองบาร์
สองบาร์
นี่ใส่ใส่ยังไทเทเนียมแล้วมั้งถ้าบูทสองบาร์
สองบาร์เจ็ดนะคันนี้
อุ้ยแจ็คนะสองพันเจ็ดเลยเหรอ
เออใช่ มาเต็มคันนี้
แรงยิ่งกว่า เจ แซด พันม้าอีกครับบูทสองพันเจ็ด
เกี่ยวเกี่ยวโต้เราได้สี่ร้อย
เกียร์ออโต้ได้สี่ร้อย เจ้าของรถไปไหนวะเห็นมาพูดคุยเลยว่าโถเอ้ย
เราอยู่ข้างหลัง กูทิ้งใจอย่างเดียวแหละ
เย่ เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็น
แรงจริง
ไม่กล้าเดินไปเลย
พี่ครับบูทสองบาทเจ็ดจริงเหรอ
ใช่ครับอันนี้ low boost นะครับ low boost
แล้ว high boost เท่าไหร่ครับ
high boost สามบาร์ครับ
เฮียสาธุขอให้วิ่งถึงที่นี่
ระวังเสื้อมึงเดี๋ยวคนลูกเพจก็ชอบเนี่ยเสื้อมึงอะ
เฮ้ยโอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ครับเซนเซอร์ครับเซนเซอร์ฮะ สรุปคันนี้จูนแล้วมันได้กี่ม้าพี่ปะพี่มัด
สองร้อยยี่สิบห้าครับ
สองร้อยห้าเอ้ยแต่ทำไมเวลาดึงมันดึงแบบลึกเหมือนกันนะ
มันไปได้อีกเยอะเลยนะ
torque ได้แหละสามร้อย
อ๋อจำไม่ได้หรอ
ไปได้เยอะเลยเหรอ
มันไปได้อีกแต่เกียร์ไม่ไหว
อ๋อหมายถึงว่าเกียร์มันลื่นใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นออโต้เดิม
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้า boost เยอะกว่านี้มันลื่นแล้ว
boost เยอะกว่านี้เลยนี่ไงจาริต เสียงมันโคตรเล้าอ่ะฟิวฟิว
แต่ยังสู้ของอาจารย์ไม่ได้นะ
ครับ
ของอาจารย์แรงกว่า
ใช่คน มาเลยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย ว้าวโอเฮอาฮ่า
ไปแล้ว
ไปกันแล้ว <laughs> ซี อาร์ วี
ไอ้รถล้อใหม่เหรอ
นี่สวยมากครับคันนี้ติดตามมาได้ฮะร้านทำเฟอร์นิเจอร์ฮะเดี๋ยวฝากร้านไว้ข้างล่างนี้แวว